พุทธานุภาพ จงนำผล ให้เกิด สัพพมงคลน้อยใหญ่ ขอ ดวงจิตความรัก ที่พัดไป บัน ดาลให้ ที่พัด สวัสดี ขอ ธรรมานุภาพจงนำผล ให้เกิด สัพพมงคลสุขี
กราบ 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 ขอเชิญทุกท่านได้นั่งลงค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้รับความเมตตานะคะจากท่านพระอาจารย์มานพอุปสโมนะคะซึ่งท่านประจำอยู่ที่วัดในโรงนะคะได้มีเมตตามาบรรยายธรรมให้กับชาวชมรมธรรมรักษาได้รับฟังกันนะคะ จากมูลนิธิธรรมะอิสระนะคะแล้วก็กลุ่มธรรมรักษานะคะก็ได้มีจัดกิจกรรมเช่นนี้นะคะเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่สี่ของเดือนนะคะก็มี จัดทั้งปีนะคะหนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้งนะคะก็คือทุกวันอาทิตย์ที่สี่นะคะซึ่งในวันนี้ก็คือตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมีนาคมนะคะซึ่งเราก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มานพอุปสโมจากวัดในโรงนะคะซึ่งทาง กลุ่มธรรมรักษาและก็ญาติธรรมก็รู้สึกปลาบปลื้ม ใจนะคะที่พระอาจารย์มีเมตตาให้กับพวกเรานะคะก็กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ได้มีเมตตาได้ให้ธรรมะนะคะเพื่อที่จะได้เจริญปัญญาเจริญจิตกันกราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ
ก็ต้อง ขออนุโมทนา ต่อ ชมรมธรรมะอิสระ แล้วก็กลุ่มธรรมะรักษา ที่ได้ พากันจัดกิจกรรม เกี่ยวกับการฟังธรรม กัน ทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ว่า จะบรรยายธรรมะเรื่องอะไร เมื่อวานก็ถามจะให้พูดเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรก็ได้ แล้วก็ เมื่อวานก็ไม่ได้ซักว่างานอะไรอีกนะ งานอะไร แต่ว่ามาบรรยายที่โรงพยาบาลทหารเรือ ก็ทราบชัดแล้วว่าเป็นการจัดอบรมกิจกรรมประจำเดือน เป็น กลุ่ม ที่ใฝ่ในธรรม ใช้คำว่าธรรมะรักษา ธรรมะรักษา ถ้า เรามีธรรมะรักษาแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะมีความสุข ก็คงจะเป็นประเด็นนี้นะเลยตั้งชื่อกลุ่มว่าธรรมะรักษา ถ้าเรา ประพฤติธรรมธรรมะจะรักษาเรา ธรรมะนี่จะรักษาแต่เฉพาะคน ประพฤติธรรม คนใฝ่ในธรรม ส่วนคนที่ ไม่ได้ประพฤติธรรมไม่ได้ใฝ่ในธรรมธรรมะไม่รักษา เพราะว่า ธรรมะที่จะมารักษาตัวเราต้องเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติของเรา ประเด็นนี้นี่แหละกลุ่มธรรมรักษาจึง จัดกิจกรรม ฟังธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรมกัน เป็นประจำทุกเดือน แล้วก็ร่วมกันกับชมรมธรรมะอิสระ ซึ่งเป็น ชมรม ที่มีชื่อเสียงอยู่ เจตนาก็คือต้องการจะให้ ให้ บุคคลทั่วไปเนี่ยได้ มีความเข้าใจ เข้าใจในธรรม ธรรมะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พอเข้าใจในธรรมแล้วนำธรรมะไป ไปปฏิบัติ พอนำเอาไปปฏิบัติไปฝึกหัด จนเกิดขึ้นในใจของเราแล้วธรรมะก็จะรักษาใจเรา ธรรมะเนี่ยเป็น เป็นเครื่องรักษาใจ ไม่ให้ใจเป็นทุกข์ โรงพยาบาลเนี่ย หมอ รักษามียา หมอกับยารักษาได้แต่เฉพาะร่างกายเท่านั้นเอง รักษากาย ในยามเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นโรคภัยไข้เจ็บเราก็ไปหาหมอ หมอก็ตรวจดู หมอตรวจดูแล้วหมอรู้ว่าเป็นอะไร หมอก็จ่ายยา ยาที่หมอให้ไปนั้นเนี่ย รักษากาย เวลาทุกข์ทางกาย เราพึ่งหมอพึ่งยา แต่ว่าในยามที่เราทุกข์ทางใจเนี่ย เราจะพึ่งอะไร ตรงนี้นี่แหละ เรา ผู้ใฝ่ในธรรม ธรรมะเนี่ยจะรักษาใจ รักษาใจไม่ให้ใจของเรานั้นเป็นทุกข์ แล้วก็ ธรรมะที่จะรักษาใจได้นั้นเนี่ย ต้องเป็นธรรมะประเภทที่ ทำให้เรา เข้าถึงใจของตัวเราเองด้วย เรามาพูดกันถึงธรรมะ มาพูดกันถึงการ แก้ปัญหาทางใจนะ คือ ธรรมะมีเอาไว้แก้ปัญหาใจ ใจของเรามีปัญหาใช่ไหม ถ้าพูดในประเด็นนี้นะ แสดงว่าใจเรามีปัญหาใช่ไหม ถ้า เราเข้าใจ เราก็จะรู้ว่าใจเราเนี่ยมีปัญหา คือใจใจเราเนี่ยมีปัญหา ใจ ของเราเนี่ยกำลัง กำลังป่วยอยู่ เราจึงต้องมาบำบัดต้องมารักษา แล้วก็ ตัวปัญหาของใจคืออะไร ปัญหาใจ ที่บอกว่าใจมีปัญหาเนี่ยปัญหาใจได้แก่อะไร ปัญหาใจก็คือ ใจ ของเราเนี่ย เป็นทุกข์ ใจของเรายัง ยังไม่พ้นจากทุกข์ ใจของเรายังมีความทุกข์ คือเรายังมีทุกข์ทางใจ แล้วตัวปัญหาใจที่ทำให้ใจเป็นทุกข์คืออะไร มีหลายอย่างด้วยกันนะที่ทำให้ใจเป็นทุกข์หรือตัวปัญหาใจ เรา ยอมรับไหมว่าใจเรามีปัญหา หรือเราจะปฏิเสธ เรายอมรับไหมว่าใจของเรายังหงุดหงิดเป็นบางครั้ง ใจของเรายังมี ความฟุ้งซ่านมีความรำคาญมีความ